หลวงปู่เฮง ปภาโส เจ้าอาวาสวัดบ้านด่านช่องจอม วัดพัฒนาธรรมาราม บ้านด่านช่องจอม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ พระเกจิชื่อดังเป็นศิษย์สืบทอดพุทธาคม หลวงพ่อคง สุวรรณโน หรือพระครูอาคมวิสุทธิ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดวังสับพรส อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี สมญานามว่าเทพเจ้าแห่งเขาสมิง เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พ่อแม่เป็นชาวกัมพูชา แต่อพยพมาอยู่ประเทศไทยในสมัยที่ฝรั่งเศสปกครอง โดยย้ายมาอยู่หมู่บ้านปราสาทตอ ตาออง อ เมืองจอ สุรินทร์ ประกอบอาชีพทำนาทำสวน มีพี่น้องด้วยกัน สิบสาม คน เป็นบุตรคนที่เจ็ด ที่หมู่บ้านปราสาท ในวัยเด็กอายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี พระอาจารย์เชิด ธรรมโมโกร ลูกพี่ลูกน้องของหลวงปู่เฮง เดินทางธุดงค์มาจากประเทศกัมพูชา เข้ามาเยี่ยมญาติพี่น้องที่ประเทศไทย บอกจะเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะไปได้บอกกับแม่ของท่านว่าโยมอาฉันอยากจะขอให้น้องไปด้วยโยมอาจะว่าอย่างไร ฉันจะได้สอนให้น้องได้หัดเรียนเขียนอ่านจะได้รู้หนังสือ ทำให้ได้ศึกษาอักษรขอมศาสตร์วิชาแขนงต่างๆ ตั้งแต่บัดนั้น ศึกษากับพระอาจารย์เชิด พระพี่ชายตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี เรียนภาษาขอมและภาษาบาลี และออกธุดงค์ไปด้วยเสมอ ครั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ไปเป็นทหารที่กองพันทหารม้า ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์ หลังปลดประจำการก็ท่องเที่ยวไปเรื่อย และใช้วิชาที่เรียนกับพระอาจารย์เชิดเมื่อครั้งรุกขมูลไปด้วยกัน ช่วงชีวิตหนึ่งท่องเที่ยวไปทั่ว มีเรื่องตีรันฟันแทงจนกลายเป็นเสือเฮง แต่ด้วยความที่มีครูดี จึงไม่กลัวใคร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ไปอยู่ที่เขมร และเดินทางกลับปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ย้ายไปอยู่จังหวัดจันทบุรี เมื่อพบกับหลวงพ่อคง วัดวังสับพรส จึงตัดสินใจบวช ได้รับการถ่ายทอดวิทยาคม อักขระเลขยันต์ ภาษาขอม เขียนผงลบผง สักยันต์ และคาถาต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะคาถาคงกระพันชาตรี ย่นระยะทาง มุ่งมั่นศึกษาจนมีความชำนาญ กระทั่งหลวงพ่อคงไว้ใจให้เขียนยันต์ อักขระแทน และเข้าร่วมปลุกเสกด้วย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลวงพ่อคงมรณภาพ จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดวังสับพรสแทน แต่อยู่ได้เพียง หก พรรษา ก็ขอลาออกและธุดงค์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกลับมาบ้านเกิดอยู่จำพรรษาที่วัดบ้านด่านช่องจอม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ จนถึงปัจจุบัน ดูจบแล้ว เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ช่วยกันเผยแพร่พระศาสนาสืบไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม บันทึกไว้ใช้ แชร์ไว้ท่องกับหอจดหมายเหตุ พุทธธรรม แหล่งรวบรวมความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนา